เพื่อนที่ช่อง matagamemer เย้
ช่องมามาแต่ว่า
ท่านแนกินนะคะเราอยู่ใน map Water Park
นะ
ก็เป็นแบบว่าเป็นแบบ Water Park หรือว่าสวนน้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นแบบใหม่เลยนี่ แล้วก็มากับชุดว่ายน้ำที่ค่อนข้างจะน่าเกลียดนิดนึง เราไม่มีชุดใส่แล้วข้างหลังก็เป็นแบบโชว์หลังด้วยนะคือน่าเกลียดมาก
ใช่เธอหลังน่าเกลียดมากเลยแล้วก็อย่ามอง
พูดใกล้ๆแบบนี้
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเราไปกันเถอะ
โอเค
มาเล่นอย่างแรกกันก็จะมีอะไรมั่ง
นี่เล่นเป็นสวนน้ำของเด็กน้อยไหม
ไหนอะมีโอ้ยมีเส้นทางเขตร้อนด้วย
นี้ไปเล่นน้ำกันเราร้อนมาก
พี่ตรงนี้เป็นสไลเดอร์สายลุง
ไหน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 
ว้าว สวยอะ
อู้
แล้วก็มีเป็นสะพานด้วย
อ่ะติดอ่ะ
เราเข้าอันนี้กันไหมอย่าเพิ่งไปเราฝาแฟดก่อน
อันไหนอ่ะ
นี่อันนี้มาขึ้นมาตรงเนี่ยนะตามมา
สะพานเหรอ
เดินมาตรงสะพานอะ
โอเคไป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 ครับ
หนึ่งเอา what
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
เย้
เว้ย
อยู่บนข้างล่าง
ติด
ตกน้ำเลย
เราไปเล่นนี้กันเราเห็นอันเนี้ยดิดิ
เฮ้ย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 
มันให้เราขึ้นไปข้างบนน่ะ
นี่ไงมี
เล่นยังไงอะ มาเร็ว นายมาเร็วเราอยู่ตรงนี้ เราอยู่ตรงสไลเดอร์อันยักษ์ ว้าว บันไดเลื่อน Genius ไม่ต้องขึ้นบันไดเลย
ว้าเราไป
มีสองทางเอาสีเหลือง เอาสีเหลืองไหม เอ้า
เอ้าแล้วใครจะกด
เดี๋ยวเรากดปุ่มเอง แล้วทำไมนายขึ้นไปนอนอยู่ข้างบนนะ
ที่อยู่นี่แหละ ของฝาแฝดมันค้าง ผมนั่งอยู่นี่
<laughs> ฝาแฝด
เฮ้ย
ฝาแฝด ทำมันเถอะ
ค้าง
พี่
ฝาแฝดเป็นไรไหมอ่ะ
ลงน้ำเลย
รีบตูม
เดี๋ยวเราไปเล่นสีฟ้ากัน
ไปไปไป ขอฝาแฝดค้างเนาะเนาะ
ขึ้นไปทาง เอาไปดึงติดบั๊ก ขึ้นไปทางบันไดเลื่อนเหมือนเดิม
เห็นฝาแฝดยัง
นายอยู่ไหนอะอ๋อจะเห็นนายอยู่นั่นแหละ
อยู่นี่ เอ้ย รอด้วยไปขึ้นไปยากจัง
ไปกันสีฟ้ามั่งอย่าพึ่งนายค้างอ่ะ
ฟ้า
อย่า
นายแล้วจะไปยังไงกันดีนาย
ขึ้น เอา เนาะ
ไป
วิ
กัน
เย้ โอ้
เออ
อันใหญ่มากแล้วหนึ่งเรา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นไรเนี่ย
เฮ้ยขึ้นไปบนนี้ด้วย
ว้าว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 เวียนหัวเวียนหัวเวียนหัว
ว้าว จริง อ้าวถึงแล้ว
ไม่ไปอ่ะ
นี่นายตามเรามาเมื่อกี้เราเจออะไรอ่ะ อ๋อ ที่เราเล่นไปแล้วนี่นะ เฮ้ย ตรงนั้นมีสไลเดอร์แบบว่าอะไรเล็กเหมือนหนอนเต็มเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไปกัน
โอเค
ปึ๊บ
ทำไมมันค้างขนาดนี้
นั่นดิ แบบมันดูแบบ
โอ้ โอ้ย
แหลกๆอ่ะ
โอ้ยเหมือนคนแบบ คนปวดขา ไป let's go
แล้วถ้าใส่โค้ด UFO แล้วก็แหลกเข้าไปอีกโอ้
<laughs>
my god เดี๋ยวเราขึ้นไปบนอีเจ้าอันนี้ดีกว่า ไปกัน
คืออะไร
มีร้านขายโดนัทด้วย
ฮะมันก่อนโดนที่กินไม่ได้
ใช่
มันปลอม อยู่ไหนอะฝาแฝด
อยู่ตรง ที่มันเป็นสไลเดอร์สายรุ้งอะ
โอเคไป
ที่เราเล่นกันตอนแรกอะ
ถ้าเดินไม่เหมือนกันเลยอะวันนี้
นี่เล่นอันนี้ก่อน ว้าว เอ้ย แป๊บนึงก็ขึ้นไปดูข้างบนก่อน
ฝาแฝดหาฝาแฝดไม่เจอ
เล่นนี้ก่อนดีกว่า โอเค มาเริ่มกันเลย หนึ่ง
สอง
สอง สามสไลด์
สาม
วิ่งว้าว
หัวแตกวะเนี่ย
ไม่เตียก สระมันตื้นมากเลยอะ
เราไปเล่นหุยอยากเล่นนะเนี่ยฝาแฝดน่ารักอ่ะ
ในอะอะไร เฮ้ย ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ล่องแพเหรอ
ลูกแพร
ให้เราไปหาทางก่อนเราจะมันกระโดดนั่งของเขาตัวนี้
หาไม่เจอ
งั้นเราก็กระโดดไปลงไปเลย
อ๋อให้กระโดดนั่งไง
วิ วสวย
อย่างสวยแน่
เดี๋ยวเราซูมดีกว่า
อ้าว พร้อมกันเฉย
วิ
จะเจอฝาแฝดอ้าวฝาแฝด
อ้าวหวัดดี เราอยู่ข้างหลังนาย
เรากำลังจะไปนะ
โอเค โอ๊ยแป๊บนึง
เหมือนภูเขาเอเวอเรสต์เลย
โอ๊ยนายฉัน <laughs> นายเป็นไรอ่ะ ดูนายดิ นายจะวิ่งเหรอ
ของฝาแฝดค่ะ
นาย เป็นไร นายเป็นไรอ่ะ ไปเถอะ ไปหาอย่างอื่น เฮ้ย อันนี้คลื่น คลื่นหนึ่ง คืออะไรอ่ะ มาเร็ว นายลงมาเร็ว
อยู่ไหนเนี่ยฝาแฝด
นายขึ้นมา
แฝด
เราอยู่นี่
ไม่ทำอะไรอ่ะฝาแฝดค้าง
เนี่ย ดูเครื่องแม่ นี่ โอ๊ย
ไปละ
โอเคลงน้ำกันแล้วโอ้ขึ้นมีคลื่นออกมา
เอ้ยอะไรเนี่ย
เอ้าติดบั๊กอะแป๊บนึง
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อะไม่น่าสนุกเลยไปที่อื่นกันเถอะ <laughs> ขึ้นกัน
ไป ขาติดปะเนี่ย
เฮ้ยมันมีเป็นร่องแพ เฮ้ย มาเร็ว
กินก่าดีกว่า
<laughs>
คนลำพัง
นะนั่ง เอานี่ที่เราอย่าเพิ่งกดนะเดี๋ยวเราตกโอเคหนึ่งสองสาม
แบบนี้ ปวดดิเว้ย
ไม่ไปอ่ะ วิโอ้ยแป๊บนึงเราซูม ไกลมาก มีที่ไปอีกเยอะแยะเลย ซูมดีกว่า วันนี้ขึ้นเนิน เหมือนในนี่เลยอะอะไรนะ อะไรนะเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะ ชิงไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์อะ รถไฟเหาะ ก็จะนึกออก
รถไฟเหาะ
มีไฟด้วยโอ้ my god ไวมาก ตรงนี้ขึ้นเนินอีกแล้ว มีไปอีกไกลเลยอะแต่เราเป็นไรเราก้มหน้า
อุ้มนาเพราะว่าเราเดินเจอ
ลงน้ำแล้วอ้าวหมดแล้วเหรอ
ชาลงน้ำแบบ
จบแล้วออกดีกว่า มีที่ไหนอีกมั่งที่เรายังไม่ไป นู่น ตรงนู้นมีอีก มาเร็ว นายขึ้นมากันเว้ยของเราก็รู้สึกจะแหลกๆยังไม่ได้ซื้อ
อุ้ยก้อนเมฆ
ขึ้นไปข้างบนเลย
ไปแล้วไปแล้วไปสีน้ำเงินก่อนฝาแฝด
เสียงมันดูตื่นเต้นกว่า
ตื่นเต้นกว่าต้องเฮ้ย
ขึ้นมา หนึ่งสองสาม
ที่นั่งสองสามคนนะ กับเรา
ว้าวมีไฟด้วย ว้าวสวยโอ้ยวู้ โอ้ยลายตาเลย อ้าวมีไฟจุดๆอีกแล้ว ลงน้ำวิ่แค่นี้เองอะ
น้ำแค่นี้เหรอ น้อยจัง
เราขึ้นไป
ที่เดิมกัน
อันนี้ขึ้นไปที่เดิมเรามันมีอีกอันนึงเป็นสีแดง
เรายังไม่เล่นเลย โอ้ยเดินชั้นเต่า
นี่
โลเลย
มาขึ้นมาขึ้นมา
โลโมชั่น
นี่
โอเคสีแดง
ให้นั่งสามคนเหมือนเดิม
เนาะ เอ้
หนึ่ง
ยรอด้วย
นั่งดี <laughs> ไม่นั่งอ่ะ
ค้างค้าง
นั่งอยู่เฉยๆก่อน